เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็จะมีการติดตั้ง อาวุธได้อย่างหลากหลายนะครับเช่น มิสไซล์อากาศสู่อากาศ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder หรือแม้แต่จะเป็น Python สี่ หรือ ห้า ก็ได้ครับ เป็นมิสไซล์ที่ผลิตจากอิสราเอล แล้วก็มีการติดตั้งชุดคิด เจ แดม ที่มาจากสหรัฐ หรือ ระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง Paveway ที่เป็นระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับ แล้วก็มีขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick อิสราเอลได้มีการใช้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับในภารกิจการโจมตีภาคพื้นดินมากกว่า การใช้กำลังการต่อสู้ทางอากาศ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อครับก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินขับไล่ ในประเทศอิสราเอลครับณขณะนี้ครับอิสราเอลกำลังที่จะระงับการใช้งานเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี อย่างถาวร เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี ก็จะเป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยวนะครับในเวอร์ชั่นของอิสราเอล เพราะว่าเครื่องบินแบบนี้นะฮะมันได้รับการปรับเปลี่ยนระบบ avionics ใหม่ทั้งหมด ที่เป็นของอิสราเอล แต่ว่าการยกเลิกการใช้งานแบบนี้นะครับหรือว่าการปลดประจำการเนี่ยก็ยังไม่มีการพูดถึงว่า ปลดประจำการไปแล้ว แล้วก็จะมีการถูกส่งมอบให้แก่ยูเครนหรือไม่ตรงนี้ก็ยังคงไม่เป็นกระแสข่าวแต่ว่าก่อนหน้านั้นครับมันเคยมีกระแสข่าวว่า มันมีชาติอย่างโครเอเชียนะครับอยากจะซื้อเครื่องบินรบของอิสราเอลแต่เนื่องด้วยครับผู้ผลิตเนี่ยเขาไม่อนุญาต นั่นคืออเมริกา ที่ไม่อนุญาตก็เพราะว่าเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ในฝั่งของอิสราเอลนะครับมันมีการดัดแปลงแก้ไขแบบ คือหากว่าอิสราเอลจะมีการขายตรงก็ต้องทำการขออนุญาตจากอเมริกาก่อน แต่อเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการขายเครื่องบินรบแบบนี้ให้แก่อิสราเอลไปแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะมอบเอกสิทธิ์ให้ทุกอย่างแต่ว่าเรื่องการขายอาวุธนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามแต่ครับจะโอนถ่ายอาวุธของตนเองไปยังอีกประเทศหนึ่งก็ควรจะต้องมีการขออนุญาตก่อนนะครับเราจะรู้บทบาทตรงนี้ดีครับในสงครามยูเครน ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามแต่ครับที่ใช้อาวุธของเยอรมนีก็ต้องถามเยอรมนีก่อนว่าคุณจะอนุมัติไหมโยกย้ายยุทโธปกรณ์จากประเทศเราเนี่ยให้แก่ยูเครนนะฮะก็เป็นเรื่องปกติของชาตินาโต้นะครับแต่ในแง่ที่กองทัพอากาศอิสราเอลจะมีการปลดประจำการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี หนึ่งที่นั่ง น่าจะเป็นการสิ้นสุดแล้วครับสำหรับฝูงบินหนึ่งหนึ่งห้า เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องบินในโครงการบาลักหนึ่ง ก็มีการจัดซื้อกันมาตั้งแต่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นนะครับ มาในปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นเวลากว่าเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้วฮะ ที่เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก รุ่นนี้นะครับ ก็ประจำการอยู่ในกองทัพ แล้วก็สร้างบทบาทได้อย่างมากมาย การปลดประจำการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี จำนวนถึง แปดสิบ ลำนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลดประจำการกันครั้งใหญ่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ อิสราเอลก็เคยมีการปลดประจำการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เอ และก็ บี จำนวนถึง เก้าสิบ ลำ ในช่วงเดือนธันวาคมของปี สองพันสิบเก้า ครับ ในขณะที่อิสราเอลนั้นก็กำลังผลัดเปลี่ยนครับฝูงบินเก่าออกไป แล้วก็ได้รับฝูงบินใหม่เข้ามาทดแทน นั่นก็คือฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า เอ ในเวอร์ชั่นของอิสราเอลอีกตามเคย แม้ว่าเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ทั้งรุ่น A ที่นั่งเดี่ยว บี สอง ที่นั่ง แล้วก็รุ่น C ครับที่มีความทันสมัยกว่าในสองตัวแรกนั้นก็ต้องถูกปลดประจำการหมด แต่ว่า กองทัพอากาศอิสราเอลนั้นก็ยังคงประจำการเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ดี สอง ที่นั่งต่อไปอีกประมาณ สี่สิบเจ็ด ลำ แล้วก็ยังคงมีการประจำการด้วย เอฟ สิบหก ไอ Sufa อีกถึง เก้าสิบเจ็ด ลำ เครื่องบินเหล่านี้นะครับก็จะมาเสริมความสามารถและความแข็งแกร่งให้แก่กองทัพอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี รุ่นบาลักหนึ่งนั้นก็ได้รับการดัดแปลงครับ เป็นเวอร์ชั่นของอิสราเอลในแง่ของการปรับปรุงระบบการบิน ก็คือ Avionics มีการปรับปรุงระบบอาวุธที่ผลิตในอิสราเอล และมีการปรับปรุงระบบการรบขั้นสูง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้แก่ตนเอง ก็จะเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นของอิสราเอลนะครับ ไม่เหมือนใคร อิสราเอลเขาซื้อต้นแบบมาจากอเมริกา แล้วก็ดัดแปลงภายในนะครับ ให้สามารถรองรับการใช้งานของเขาได้ แล้วก็มีวัตถุประสงค์การใช้งานให้ตรงต่อความต้องการของกองทัพของเขา แต่ว่าเรดาร์นะครับก็ยังคงเป็นของอเมริกา อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาจากสื่อ เขายังบอกว่าเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี ครับ ก็ยังคงมีการใช้เรดาร์ เอ พี จี หกสิบแปด เป็นแบบ mechanic นะฮะ เป็นเรดาร์ในเชิงกลที่ไม่ได้มีความทันสมัยนะฮะ เหมือนกับเครื่องบินบล็อก เจ็ดสิบ ในปัจจุบันนี้ที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกล แล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้มากกว่าเรดาร์ตัวเก่าๆ อิสราเอลได้มีการผลิตหมวกนักบินที่มาจากบริษัท Elbit System หมวกนักบินแบบนี้นะครับ มันจะมีการติดศูนย์เล็งครับ ให้แก่นักบินก็จะช่วยให้นักบินนั้นสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย และนอกเหนือจากนี้นะครับ เครื่องบินรุ่นนี้ก็จะมีการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง หรือว่า อี ดับเบิลยู แล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ในการแจ้งเตือน แล้วก็จะมีระบบควบคุมการบินแบบดิจิตอลครับที่เรียกว่า ดี เอฟ ซี เอส ก็เลยทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ของเขาเนี่ยนะครับก็มีเสถียรภาพและการควบคุมที่ดีอย่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการติดตั้งพวกอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับช่วยให้นักบินนั้นสามารถที่จะตระหนัก รู้ซึ่งสถานการณ์อย่างครอบคลุม เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็จะมีการติดตั้ง อาวุธได้อย่างหลากหลายนะครับเช่น มิสไซล์อากาศสู่อากาศ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder หรือแม้แต่จะเป็น Python สี่ หรือ ห้า ก็ได้ครับ เป็นมิสไซล์ที่ผลิตจากอิสราเอล แล้วก็มีการติดตั้งชุดคิด เจ แดม ที่มาจากสหรัฐ หรือ ระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง Paveway ที่เป็นระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับ แล้วก็มีขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick อิสราเอลได้มีการใช้เครื่องบินรุ่นนี้นะครับในภารกิจการโจมตีภาคพื้นดินมากกว่า การใช้กำลังการต่อสู้ทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากครับ เมื่อหลายปีก่อนก็คือสามารถเข้าไปบอมเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในโอซีรัก ของประเทศอิรักนั่นเอง มีวัตถุประสงค์ก็คือไม่ให้อิรักนั้นมีการขยายขีดความสามารถด้านของนิวเคลียร์ และในช่วงเวลานั้นครับอิสราเอลก็มีการใช้เครื่องบินแบบนี้แหละเข้าไปทำการบอมได้อย่างแม่นยำในการปฏิบัติการ แล้วก็มีบทบาทสำคัญอีกหลายภารกิจนะครับ เช่น บทบาทในภารกิจการรักษาสันติภาพที่กาลิลีครับ ก็จะเป็นการเข้าไปสนับสนุนกองกำลังทางอากาศโดยใกล้ชิด ต่อกองกำลังภาคพื้นดินนะครับ บาลักเนี่ยก็เลยมีบทบาทสำคัญอย่างมาก แล้วก็มีการเข้ามาวางแนวป้องกันทางอากาศครับ ต่อประเทศซีเรีย โดยการโจมตีเครื่องบินของข้าศึก ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ มันทำให้ชื่อเสียงของ เอฟ สิบหก นั้นก็ค่อนข้างที่จะดีครับ เพราะว่ามันมีบทบาทนะครับในการปฏิบัติการทางทหารเนี่ย